ส่วนช่วงนี้ไปดูที่ประเทศจีนกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะอย่างที่เรียนให้ทราบแหละว่าที่ประเทศจีนณเวลานี้เนี่ยเขายังคงพบเชื้อไวรัสโควิด-19 ในอาหารแช่แข็งที่ถูกส่งมาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นที่นิวซีแลนด์หรือว่าจะเป็นที่บราซิลนะคะแล้วอาหารแช่แข็งที่ว่านี้เนี่ยจะมีทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูรวมถึงอาหารทะเลด้วยค่ะในแต่ละรัฐเจอปัญหากันแบบไหนบ้างเดี๋ยวมาติดตามไปด้วยกันนะคะเพราะว่าทางสำนักข่าวซินหัวมีการรายงานว่าทางการท้องถิ่นของมณฑลชานตงทางทิศตะวันออกของจีนเขามีการเปิดเผยผลการตรวจพบว่าตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแช่แข็งที่นำเข้ามาในอำเภอซื่อสุยมีผลทดสอบเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่ก่อโรคโควิด-19 เป็นบวกในวันเสาร์โดยรัฐบาลอำเภอซื่อสุยมีการสั่งดำเนินงานตามแผนรับมือฉุกเฉินเพื่อตรวจสอบระบบลูกโซ่ความเย็นเรียบร้อยแล้วส่วนห้องเย็นซึ่งเป็นที่เก็บสินค้าถูกสั่งปิดสินค้ากับยานพาหนะทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง ถูกปิดผนึกบุคลากรทั้งหมดที่สัมผัสใกล้ชิดกับบรรจุภัณฑ์ดังกล่าวถูกตรวจสอบประวัติและกักกันตัวจนถึงขณะนี้ผลการทดสอบกรดนิวคลีอิกทั้งหมดของผู้ที่เกี่ยวข้องก็ยังคงเป็นลบค่ะทางสำนักข่าว Channel News Asia มีการรายงานนะคะว่าทางการของเมืองจีหนานในมณฑลซานตงทางทิศตะวันออกของจีนมีการเปิดเผยรายละเอียดออกมาในวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ว่าตลอดช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาพบเชื้อไวรัสโคโรนาอยู่บนเนื้อวัวแช่แข็งและเครื่องในรวมทั้งบนบรรจุภัณฑ์ที่นำเข้ามาจากประเทศบราซิลโบลิเวียและนิวซีแลนด์ซึ่งคณะกรรมการสุขภาพท้องถิ่นเมืองจีหนานระบุว่าสินค้าดังกล่าวนำเข้ามาโดยบริษัทกัวไทอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปและบริษัทจงหลี่เดเวล็อปเมนต์เทรดผ่านเข้ามาที่ท่าเรือในนครเซี่ยงไฮ้โดยไม่เปิดเผยว่าบริษัทไหนเป็นผู้ขนส่งสินค้าเข้ามาในจีนแต่ผลตรวจผู้ที่เสี่ยงสัมผัสกับไวรัสกว่า 7,500 คนไม่พบผู้ติดเชื้อแต่อย่างใดค่ะขณะเดียวกันทางการเมืองเจิ้งโจวเมืองเอกของมณฑลเหอหนานและเมืองซีอานเมืองเอกของมณฑลซ่านซีรายงานว่าเขาพบไวรัสโคโรนาบนบรรจุภัณฑ์ของเนื้อหมูแช่แข็งที่นำเข้ามาจากอาร์เจนตินาแต่ว่ายังไม่แน่ชัดนะคะว่าทั้งสองกรณีมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่ส่วนทางการเมืองเป่าโถในเขตปกครองตนเองมองโกเลีย ซึ่งเป็นมองโกเลียในระบุว่าพวกเขาต้องทำการฆ่าเชื้อผลิตภัณฑ์และยานพาหนะของบริษัทแห่งหนึ่งหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อโควิด-19 แบบไม่มีอาการที่เมืองเทียนจินซึ่งถูกตรวจพบว่าติดเชื้อหลังจากที่ไปสัมผัสกับเนื้อหมูแช่แข็งที่นำมาจากฝรั่งเศสโดยในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคะจีนเนี่ยต้องยกระดับการตรวจสอบอาหารแช่แข็งที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเพราะว่าเขาไปตรวจพบไวรัสบนผลิตภัณฑ์หลายต่อหลายครั้งเพราะฉะนั้นจีนก็เลยจำเป็นจะต้องมีมาตรการระงับการนำเข้าแต่ยังไงก็ตามองค์การอนามัยโลกยืนยันนะคะว่าความเสี่ยงติดเชื้อโควิด-19 จากอาหารแช่แข็งนั้นมีต่ำมากๆค่ะ